รู้ไหมครับว่าในพื้นที่ที่ราวกับถูกซ่อนจากความวุ่นวายของโลกอย่างน่าน มีบ่อเกลือสินเธาว์หรือที่เรียกว่าบ่อเกลือภูเขา ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกครับ เกลือที่นี่มีประวัติยาวนานถึง แปดร้อย ปี และได้รับการสืบทอดวิธีการผลิตจากบรรพบุรุษผ่านวิธีดั้งเดิม นี่ไม่ใช่เกลือละเมิดจากทะเลหรือดินธรรมดา แต่เป็นเกลือจากบ่อน้ำธรรมชาติบนภูเขาเลยครับ เกลือสินเธาว์ครั้งหนึ่งเคยเป็นสินค้าล้ำค่าในอดีต และมีประวัติการส่งออกไปยังจีนและภูมิภาคใกล้เคียงด้วยนะครับ ชาวบ้านจะตักน้ำเกลือมาต้มในโรงต้มที่ทำจากไม้และดินเหนียว ซึ่งยังคงอนุรักษ์กระบวนการนี้ไว้เฉกเช่นครั้งอดีต นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารพิเศษอย่างไข่ต้มเกลือสินเธาว์ที่ให้รสชาติสุดพิเศษด้วย ความเป็นเอกลักษณ์และมรดกของบ่อเกลือสินเธาว์จึงทำให้น่านไม่เพียงแต่เป็นแหล่งผลิตเกลือที่หายาก แต่ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สะท้อนวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้งครับ เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ